โนราตัวใหญ่ใส่โกเต็กโนราตัวเล็กนุ่งกาบมะพร้าว เธอถามจริงๆไอเพลงธีมที่มันเต้นกันกันทุกคนน่ะ ซ้อมกันกี่นานวะ
แค่ท่าเดียวอะครับแบบค้างแค่ท่าเนี่ยแบบเป็นชั่วโมงเลยครับต้องค้างเป็นชั่วโมง
นานมาก
ฮะ
ฮะ
ครึ่งชั่วโมงพวกมึงนี่คือนานมากเหรอ
หนึ่งท่า
หนึ่ง step อะ
ท่าไหนที่ที่มันที่มันแบบกว่าจะพร้อมกัน
เปลี่ยน อ่ะเปลี่ยน
แอนหนึ่งอย่างเงี้ย
ยิ่งแบบ
ให้
เหรอ
ท่าเนี้ย
มันเท่า
เนี่ยเห
แล้วท่า
กัน
รออัน
เร็วๆอะ
แบบว่า
เนี้ยเหรอ
แล้วมันมีมันมีแบบหนึ่งแปดอย่างเงี้ยก็คูณแปดคูณสามสิบไปเหรอ
หนึ่ง ใช่เออ
แล้วเวลาที่แบบอ่ะพอแอนหนึ่งอ่ะพอมีคนปิ้นปุ๊บ
เออเก็บไปเรื่อยๆให้มันเท่ากัน
ใช่เริ่มใหม่เริ่มใหม่แบบแล้วก็เริ่ม
สายตาเราไปยังไง อ่ะสมมติมีคนหนึ่งปิ้นปุ๊บเราไปยังไง
เราจะไม่เห็นแต่ครูจะเห็น
อ๋อเหรอ
อ่า
แล้วครูประจานป่ะครูประจานป่ะ
แล้วครูมีการพูดไหม
เราเราจะพยายามทำหน้าให้มันเนียนที่สุดถ้าเกิดมีใครปิ้นเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องค้างต่อใหม่
เหรอ
แต่ครูจะเห็นแล้วเราจะต้องเอาใหม่
เหรอแต่ว่าไม่ต้องมันมันก็ต้องฝึกใช่ไหมแบบว่าถ้าผิดแล้วมันก็ต้องต่อห้ามแตกตื่นถูกไหม อย่างเจนนี่กับปิงปองเลยเวลาไปแล้วขึ้นเวทีแล้วผิดพลาดทำยังไงบ้างฮะ
อะไรนะ ก็ด่าแขกเดี๋ยวเล่นด่าแขกเล่นด่าแขกไปเนาะเออกบให้ความผิดเรามันดูเล็กอ่ะ
ทำไม มาดูฉันทำไมก็หันไปมองคนอื่นอีกจังหวะนั้นน่ะอย่ามาแคปอย่ามาแคป
เอ อ ก็ เออ สั่งเหล้าบ้างดิมาดูโชว์อย่างเดียวเหรอเออ
เออมาดูโชว์เต้นผิดปุ๊บแม่ก็ซูมซูม
เออ
ไอ จี story ซูมอย่างเงี้ยมันไม่ได
เออ
แพนกวินเนี่ย้ในแก้วแพนกวินว่ายอยู่เต็มแล้วน่ะ
ถ้าเขามาติเรา
เขาโกรธอะไรเขาโกรธเขาโกรธอะไร
ไปด่าแขกเลยมัน
แปลว่า
เออ
มันจะโทษเรา
แปลว่าแบบอย่างอย่างอย่างเมื่อกี้ที่ถามอย่างเพลงรู้นี่คือมันใช้เวลานานมากถูกปะ แบบก็คือเป็นวันๆได้ไหม
ใช่ครับ
หรือเป็นหลายวันอย่างเงี้ยเหรอพอเราไปแปดที่แปดแล้วว่าเคยเคยลืมแปดที่หนึ่งไหม อะไรบ่อยมากคือเป็นเรื่องปกติ เต้นเต้นเสร็จแล้วมึงมึงแล้วมันเริ่มยังไงนะ
เออ แปดแรกยังไงแล้วนะ
มันหายไป
เออ
เออไม่แต่แล้วแบบแล้วมันไม่ใช่แค่เพลงเลย ทุกสัปดาห์เราต้องเจอเพลงให่ม่หมดเลยถูกป่ะเธอ
ใช
ใช่
ใช่
เธอนอนกันบ้างไหมเธอนอน
นอนแต่น้อยครับ
นอนแต่น้อย
เออเอาเวลาไหนไปซ้อมอ่ะ
นอนน้อยแต่นอนนะเอาเวลาไหนไปซ้อม
เวลานอน
โอเค
หมายถึงว่าระหว่างการหลับหลับหลับนิ่งๆก็คือ มีมีตกบ้าง
มี
มีมีมีบ่อย
มีเหรอ
มี
มากบ่อยมาก
มีคนนอนอยู่แล้วก็โซวอน
มีกระตุกแบบ คนนอนกระตุกก็แบบตึก
เอ้ย
ผวาเงี้ยเหรอ เขาหรอหลับเออจะหลับแล้วเอาสักหน่อยนึงแล้วแล้วเราเห็นความความความเก่งของน้องๆความเจ๋งของน้องๆในในรายการไปแล้วแต่ว่าจริงๆแต่ละคนมีเรื่องมีความเจ๋งของแต่ละคนที่แบบ น่าเอามาพูดถึง
ถูกต้องอืม
ไม่อยากรู้ไงแบบ insight แต่ละคนน่ะ
อ่าอยู่
ใช่อันนี้เราฟุกได้ใส่รองไหมจะเป็นใส่รองใช่ไหม
vocal main
Work out
เอ
vocal
work out
อแล้วเขาบอกว่านี่ลองอะไรก็เป็น อาร์ แอนด์ บี ได้หมดเลยเหรอ
ใช่
หรอลองแฟดปัดทองเนี่ย
ใช่
เออไหน
เออ
โฆษณาแฟดปัดทอง
ลองแฟดปลาทองเกิดทันแฟดปลาทองป้ามันมีเพลงนะเวลาเขาขายคอนโดอะ
เหลือหัวเซ็งเฮง
เชิญมาเชิญมา
เอางี้ดีกว่าน้องเกิดไม่ทันเอาเพลงดังของยุคนี้เลย
ไป อืม อืม
เออ
เปิ้ลไอริน
มัน
เงินเท่านั้นที่ knock everything ธนบัตรขอเป็นเวอร์ชั่นของฟุก ลองดูคำพำสักหนึ่ง Let's go
เงินเท่านั้นที่ knock everything ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้โบยบิน
ย่า
ขับปอร์เช่แล้วมันฟินฟินฟินมัน red carpet คาบาตี้ที่มีแต่ที
อาร์ แอนด์ บี นะ
เฮ้ยได้อยู่นะเนี่ย
เฮ้ย feel นะ
เป็นไหนเธอลอง battle กับน้องสิมันจะต้องเป็นแบบเหมือนแรปเปอร์แรปเปอร์ที่มา featuring เนี่ย เออเดี๋ยวทำได้ดีทำ
ทำได้ดีทำได้ดีนะ
อย่างนี้นิกกี้ล่ะนิกกี้ล่ะ ชอบแพะ ที่นั่นบอกว่าเป็นแบบหลงไหลในแพะเหรอ
ผมเปิดเจอในไอจีเฉยครับ แล้วผมก็ดูมาตลอด
เธอแล้วแพะมันน่ารักยังไงอะมันถึงไปเธอไปไปหลงรักเขาอะ
ไม่รู้ครับแบบท่าทางมันเสียงมันเนี้ยแบบว่ามันชนมันแบบแกล้งตายอะไรอย่างเงี้ยครับ
แพะมันแกล้งตายเหรอ
มันมันตกใจครับมันจะแบบ
อ๋อมันตัวแข็งใช่ปะ
ใช่ครับ
แล้วมันเอ็น
ลองดิเป็นยังไง
เออ
ยังไง ไหนลอง
ไหนลอง
เปรียบเสมือนว่า
ไหนเป็นแพะเป็นแพะตกใจด้วยหน่อยสิ
เอาละพีดีราย
เออ เราแกล้งตาย
เฮ้ย
แว่
ดังก๊อกเลยอะ
เสียกระดูก
ดังหนึ่ง
แพ้
อุ้ยเหมือนมาก
เหมือนมาก
เหมือนมาก
เหมือนไม่ได้เหมือนแพ้เหมือนตายมาก
อ๋อแพ้มันน่ารักอย่างนี้หรอ จริงๆมันอาจจะเป็นอย่างนั้นนะ
วิลเลียมล่ะวิลเลียมได้แบบจะได้รับคำชมจากกรรมการเรื่องเรื่องการร้องเพลง
ครับ
มาตั้งแต่แบบ อี พี แรกเลยถูกไหม
ครับ
เออเราเริ่มร้องเพลงหนักหนาแบบตั้งแต่อายุเท่าไหร่ตั้งแต่เด็กๆเลยปะ
จริง ๆ เริ่มตั้งแต่มหนึ่งครับ
เหรอไปร้องทำไมอ่ะคำถามขอโทษนะเหมือน
ทำได้ก็ถือว่าทำได้
ในในหัวมันไม่ใช่คำนี้ในหัวความหมายมันประมาณนี้ อะไรเอออะไรนะเออไปร้องได้ยังไง
ร้องทำไม
ก็ผมไปบ้านพี่แล้วก็เจอเขาเปิดหน้ากากทุเรียนอยู่ หน้ากากทุเรียน The Mask Singer
มึงฝึกร้องเพลงตอนหน้ากากทุเรียนนี่หรอ
ครับ
ไม่แล้วก่อนนั้นนั้นเราเราแบบ
หน้ากากทุเรียนมึงเพิ่งทำนมค่ะ ก็โตมาพร้อมๆกันนั่นแหละ
ดูดูแมสซิงเกอร์ดูตาตาทอมเขาร้องเพลงแล้วเราก็เป็นแรงบันดาลใจ
ใช่ก็คือเหมือนผมฟังแล้วก็อยากร้องตามได้ ใช่
แล้วมันทำได้เลยเหรอ
ผมฟังไปกรอกหูบ่อยๆ ก็คือเปิด YouTube แล้วก็ฟังตลอดตลอดกรอกหูไปแล้วก็ร้องตามจนจนมาถึงจุดหนึ่งประมาณเดือนสองเดือนผมขอพ่อเรียนร้องเพลง
อ๋อเหรอ
มันเป็นแรงบันดาลใจจากสื่อไง
หน่อยหนึ่งทีหน่อยหนึ่งที่แบบ
เออสักหน่อยหนึ่งได้ไหมเพลงนั้นนะสักหน่อยหนึ่ง
ที่
Let's take your time tonight, girl. Above us all the stars watching.
มองพี่ปิงปองด้วยหันมองพี่ปิงปอง
There's no place I'd rather be in this world. Your eyes so wide.
<laughs>
ไม่ใช่ไปบอย
ไปบ่อย
ก็เหมือนจะถอดไง เป็นไดอาน่าเลย
เออเออดีมากเชื่อละเชื่อจริงๆเชื่อ ถ้าส่วนพี่เลโก้เนี่ย อันนี้นี่คือเราเคย
เต้นเก่งมาก
เต้นเก่งมากและเคยชนะแบบระดับโลกมาแล้วอะ
เป็นแบบเข้าร่วม
เขาร่วมมาแล้วอันนั้นที่ไหนไปแข่งที่ไหน
ไปเป็นแข่งฮิปฮอปครับที่อเมริกา
เหรอ
ฮิปฮอปคือเขาเต้นอะไรอ่ะเขาไม่
ไม่มันเป็นแบบสไตล์การเต้นครับ มันจะมีแบบเยอะแบบ waacking อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เห็นภาพ
เออ
ไม่เห็นภาพด้วยเพราะมึงยืนบังค่ะ
อันนี้เธอเต้นนะงั้นงั้นกันตุ้ยตุ้ยตุ้ย beatbox หน่อยเพราะคนนี้คนนี้เขา beatbox เซียนมาก
อยู่แล้วตุ้ย beatbox สักหน่อย
One two three
ว้าย
เจ็บตีนเจ็บตีนเจ็บตีนเจนนี่ควร featuring เจนนี่ควร battle กับ
อะไรนะ
เจนนี่ควร battle กับน้องเออ
เต้นอะไร มาดิ
เขาเต้นแบบฮิปฮอปอะไรเขาเต้นได้หมดไงแต่ว่ามันยังเหลือแบบการเต้นแบบพี่เจนนี่ที่นี่เขาเซียนมากเลยนะเขาคือทางหาดใหญ่ก็คืออันดับหนึ่งเลยนะโนราตัวใหญ่ใส่โกเต็กโนราตัวเล็กนุ่งกาบมะพร้าว ทีนี้ตอนนี้คนที่โมโหที่สุดใครรู้ไหม
ก็คือ
คือนิกกี้
เพราะว่า
คนอื่นได้ร้องเพลงคนอื่นได้กูต้องไปเล่นแพะตาย ตอนนี้กำลังน้อยใจแล้วว่าทำไมเพื่อนได้ทำอะไรดีๆหมดเลยแต่ทำไมผมต้องไปเล่นแพะอ่าติดต่อมาเก่งมากเก่งมากพี่นัทในพี่นัทนี่นั่งนั่งเบะนั่งอัลฟาอยู่ยาวมากเลยเหมือนกันถูกไหมจ๊ะ
ใช่เลยครับ
เออเป็นคนเขาเป็นคนหน้าตาจิ้มลิ้มเนาะ
อืม
แต่ว่า
โอ้โหอะไรเหรอวิลเลียม
นั่นน่ะแบบนางดูเป็นคนหน้าตาเป็นคนดีอ่ะ
ใช่ครับผมเป็น
แต่จริงๆ
แต่จริง ๆ แล้วเป็นไงมั้ง
คนดีครับไม่ใช่ถามทุกคนได้
ความจริงมันเป็นอย่างที่เราเข้าใจปะ
ก็
ทำไมอ่ะเราเป็นคนสนิทสนมเราไม่รู้อะ
ไอ้ตุ้ย
เหมือนพี่นัทเนี่ยเขาจะเป็นคนแบบ
ใครปิดปากนะไว้ก่อนอย่าเพิ่งทีล็อกไว้ก่อน
ตอนผมอยู่กับพี่นัทแรกๆครับเขาก็แบบนี้เหมือนกันแบบอุ้ยเขาแบบเป็นคนแบบนิ่งๆแบบ
อ๋อเหมือนที่เราเข้าใจหรอ
ใช่แบบขยับอะไรก็เท่อะไรเงี้ยพออยู่ไปสักพักหนึ่งเขาเริ่มละเริ่มแบบเริ่มแบบเหมือนสมมติผมถ่าย story เขาใช่ไหมเขาจะทำหน้าแบบแล้วผมก็ไม่รู้ว่าเขาทำทำไม
คือเล่นมีมเลยอยาก
ใช่เล่นแบบ
มีมเลย
เฮ้ยถ่ายกูทำไมอย่างงี้
ไม่เคยทำ
ไหน
อะไรอ่ะทำทำไมวะ
คนนี้เขาเป็นคนนี้เขาเป็นไงอ่ะอยู่แบบ
เขาเป็นคนเหมือนจะง่วงตลอดเวลาพี่องเขาจะเป็นคือแบบ
ตาตีเปล่า
ไม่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 เกี่ยวไม่เกี่ยว
อ๋อไม่เกี่ยว
เขาจะเป็นคนแบบเดินมาอังเปากิน ข้าวหรือยังครับ
คือเหมือนเขามี message ที่เขาอยากจะพูดออกมาแต่ว่าเหมือนแรม
เหมือนเขาแบ่ง
แรมต่ำอ๋อเออเออ
ไม่แต่ตอนตอนเที่ยงคืนพี่โอมจะดีดเหมือนม้าเลย
อ๋อใช่เหมือนตอน
ใช่แต่เวลาดึกแบบ
เปิดแล้ว
อยู่ดีๆก็ตีลังกา
ในตอน
เที่ยงคืน
แต่ตอนเที่ยงคืน
แบบนางเป็นลีดจากกุหลาบนะ แล้วแบบมันซึ่งมันต้องใช้ energy เยอะมากอ่ะ เธอต้องรอให้กองเชียร์เขาตกดึกก่อนหรือเปล่า เธอถึงจะเป็นนางได้
ก็ผมก็เป็นอย่างนี้มาแต่ไหนแต่ไรแต่ว่าก็ก็เวลาแบบว่าต้องไปนำเชียร์ก็ก็ทำหน้าที่ของผมแค่นั้นแหละใช่ครับ
เธอเธอต้องกระโดดอย่างนี้นะแบบที่ลีดสวนกุหลาบเขา
เขาจะเป็นยังไง
กระโดดย่อตัว เออ
เธอต้องทำหรือเปล่าอ่ะ
ทำทำ
เธอยังจำได้อยู่ปะ
จำได้นิดนึง
เอามาทำให้ดูหน่อยสิ
อ่าลูกพ่อสาวสี่ลูกไม่ใช่ไม่ใช่ลูกดีกว่า
อะไรวะใครจะเป็นรู้ด้วยล่ะเฮ้ยอะไรวะจะทะเลาะกับใครอะไม่ทะเลาะกับใครอะ
อ่ะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกูว่า energy ไม่มาช่วยดับไฟตรงนี้นิดนึงดับไฟดับไฟ
กลางคืนเหรอ
ให้มันเป็น feel กลางคืน
อ่าสมเด็จพร้อมสามสี่เลือดชมพูฟ้าเรามันเข้มข้นป้าป้าเข้าโจ้ป้าป้าเคยวันป้า
แล้ว
บุกเข้าไปที่ไหนที่นั่นป้าป้านี่ได้ว่าเออเออเคยได้ที่เออเออ
แพะตายแพะตายแพะตาย
แค่ทำได้ดี
เอาต่อต่อ
ทำได้ดีทำได้ดีเชื่อแล้ว
เอามาไปเก็บก่อนเอามาไปเก็บก่อน
อะไร
เอามาไปเก็บก่อน